สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งนะคะเรียกว่าเป็น MD&A ของธนาคารกรุงไทยสำหรับไตรมาส 2 ปี 2568 ค่ะ เราจะมาดูกันว่าผลประกอบการเป็นไงบ้างท่ามกลางเศรษฐกิจที่ก็ดูท้าทายเหมือนกันนะคะ แล้วธนาคารเขามองไปข้างหน้ายังไง
ครับ คือตัว MD&A นี่ก็จะให้ภาพรวมที่น่าสนใจเลยครับ ทั้งผลการดำเนินงานมุมมองเศรษฐกิจ แล้วก็พวกกลยุทธ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่าง Virtual Bank ที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตมาสดๆ ร้อนๆ ด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะภาพรวมเศรษฐกิจไทยครึ่งปีแรกของปี 68 เป็นยังไงบ้างคะ จากในรายงาน
ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยปี 68 นี่เผชิญความไม่แน่นอนสูงมากเลยครับ คือหลักๆ เลยมาจากนโยบายการค้าของสหรัฐนะครับ ที่เขาขึ้นภาษีศุลกากร อันนี้กระทบส่งออกไทยโดยตรงเลย ตั้งแต่เมษา68 แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็น 36%ในเดือนสิงหาถ้าเจรจากันไม่ได้
โห 36%นี่เยอะมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ ซึ่งธปทเองก็คาดการณ์ GDP ปี 68 ไว้ที่ 2.3%นะครับ แต่ว่าอันนั้นอยู่บนสมมุติฐานภาษี 18%
ครับ
ถ้าเจอ 36%เข้าไปจริง ๆ ก็อาจจะต่ำกว่านี้ได้อีก
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องภาคท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดไว้เหมือนกัน
อืม
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน บวกกับปัญหาเชิงโครงสร้างเดิมๆ ที่เราก็คุยกันบ่อยๆ อย่างหนี้ครัวเรือนสูง แล้วก็ SME ที่เจอแรงกดดันด้านต้นทุนนะครับ
ฟังดูปัจจัยลบเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วท่ามกลางสถานการณ์แบบเนี้ยผลประกอบการของกรุงไทยในไตรมาส 2 เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผลประกอบการใน Q2 ก็สะท้อนแรงกดดันอยู่เหมือนกันครับกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของธนาคารเนี่ยอยู่ที่ 11,122 ล้านบาท ถ้าเทียบกับปีก่อนก็ลดลง 5.7%นะครับ แล้วก็ลดลง 5.1%จากไตรมาสก่อนหน้าด้วย
อ๋อลดลงทั้ง UOU และ QOQ เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่ลดลง
ค่ะ
ตัวเลขอยู่ที่ 26,897 ล้านบาท ลดลงไป 10.5%เลยนะครับ เทียบกับปีก่อน
โอ้10%
ครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากภาวะดอกเบี้ย แล้วก็การที่ธนาคารปรับลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือลูกค้าด้วย แต่ว่านะ จุดที่น่าสนใจคือ สินเชื่อรวมเขายังโตได้นะครับ โต 4.4% YOY โดยเฉพาะจากลูกค้ารายย่อยแล้วก็ภาครัฐ
รายได้ดอกเบี้ยลดแต่สินเชื่อยังโตได้ แบบนี้ก็ต้องไปดูว่ารายได้ส่วนอื่นเป็นยังไงบ้างมาช่วยไว้ได้ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดที่เข้ามาช่วยพยุงไว้ได้ดีเลย คือรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยครับ อันนี้เติบโตได้ดี อย่างรายได้ค่าธรรมเนียมสุทธิก็เพิ่มขึ้น 5.5% YOY มาอยู่ที่ 5,569 ล้านบาท
อ๋อ พวกค่าฟรีต่าง
ครับ หลักๆ ก็มาจากพวก wealth management นะครับ โดยเฉพาะ bancassurance หรือขายประกันผ่านธนาคาร แล้วก็มีค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตด้วย
ค่ะ
แต่ที่เด่นมาก ๆ เลย คือรายได้จากการดำเนินงานอื่น ๆ อันนี้เพิ่มขึ้นถึง 13.3% YOY เลยนะครับ เป็น 7,705 ล้านบาท
โหเยอะมากมาจากไหนคะเนี่ย
หลักๆ ก็มาจากกำไรพวกเครื่องมือทางการเงิน กำไรจากเงินลงทุนตามสภาวะตลาด แล้วก็มีรายได้หนี้ศูนย์รับคืนด้วยครับ ส่วนนี้แหละครับที่เข้ามาช่วยบรรเทาผลกระทบจากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลงไปได้เยอะเลย
พอเห็นภาพแล้วค่ะ คือถึงแม้รายได้หลักจะกดดัน แต่ก็มีส่วนอื่นมาช่วย ทีนี้พอสินเชื่อโต แต่กำไรโดยรวมลดพอรายได้ดอกเบี้ยหด มันก็อดคิดถึงความเสี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วทางธนาคารเขาบริหารจัดการคุณภาพสินทรัพย์หรือความเสี่ยงพวกนี้ยังไงบ้างฮะ
เรื่องนี้ทางกรุงไทยยังคงทำได้ดีแล้วก็ดูระมัดระวังมากครับ คือตัว NPL ratio หรือสัดส่วนหนี้เสียเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 2.94%จากสิ้นปี 67 ที่ 2.99%
อือหือ
แต่จุดที่ต้องสังเกตเลยคือ coverage ratio หรืออัตราส่วนสำรองต่อหนี้เสีย อันนี้ยังอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ 194.1%
เกือบ 200%เลยนะคะ
ใช่ครับ การที่ค่านี้สูงเกือบ 2 เท่าของ NPL เนี่ย มันสะท้อนว่าธนาคารกันสำรองไว้เยอะมาก เผื่อความไม่แน่นอนข้างหน้า คือดูไม่ประมาทเลย
อ๋อ เตรียมพร้อมรับมือ
ครับผม ส่วนการตั้งสำรองหรือ ECL ในไตรมาสนี้ก็อยู่ที่ 8,239 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเล็กน้อย 2.9% YOY ก็ถือว่าตั้งสำรองอย่างเหมาะสมครับ
แล้วด้านความแข็งแกร่งของเงินกองทุนล่ะคะ
อันนี้หายห่วงเลยครับ แข็งแกร่งมาก ณ สิ้นไตรมาส 2 ถ้างบเฉพาะธนาคาร ตัว CAR หรืออัตราส่วนเงินกองทุนรวมต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ 21.28%ส่วน Tier 1 ก็อยู่ที่ 19.28%ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ธปทกำหนดไว้มากครับ แสดงว่าฐานะยังมั่นคงแข็งแรงดี
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงภาพรวมเศรษฐกิจจะดูท้าทาย แต่ภายในธนาคารเองก็ยังมีการบริหารจัดการที่แข็งแกร่งอยู่ แล้วทิศทางข้างหน้าล่ะคะ ธนาคารวางกลยุทธ์ไว้อย่างไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ ในรายงานเขาพูดถึงอะไรบ้าง
ครับธนาคารก็ยังเน้นดำเนินธุรกิจอย่างระมัดระวังนะครับ พร้อมๆ กับช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงการคุณสู้เราช่วยเฟส 2 แล้วก็มาตรการรวมหนี้ต่างๆ ตามแนวทาง responsible lending ของธปท
ก็คือให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบ ดูความสามารถลูกค้าด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ยังคงมุ่งเน้น 5 ยุทธศาสตร์หลัก ภายใต้แนวคิด corporate value creation ที่ทำมาต่อเนื่อง คือเพิ่มรายได้ ลดต้นทุน บริหารความเสี่ยง เพิ่มประสิทธิภาพพนักงาน แล้วก็ให้ความสำคัญกับ stakeholder ทุกกลุ่ม
แล้วประเด็นเรื่อง Virtual Bank ที่เกริ่นไว้ตอนต้นล่ะคะ อันนี้ดูเป็นเรื่องใหม่ที่น่าจับตามาก
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวสำคัญเลย คือธนาคารกับพันธมิตรเนี่ยเขาได้รับใบอนุญาตมาแล้ว เป้าหมายคือจะผสานความแข็งแกร่งของแต่ละฝ่าย แล้วก็จะใช้ข้อมูลทางเลือกหรือ alternative data
ข้อมูลทางเลือกอย่างเช่นพวก
ก็อย่างเช่นพวกข้อมูลการใช้จ่ายออนไลน์ พฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าการจ่ายบิล ค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้นะครับ เอามาช่วยประเมินความน่าเชื่อถือของลูกค้าที่อาจจะไม่เคยมีประวัติเครดิตกับแบงก์มาก่อน
อ๋อ เพื่อให้คนเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้น
ถูกต้องครับ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงิน ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างบางอย่างด้วย ซึ่งเขาก็มองว่าอันเนี้ยจะเป็นเครื่องมือสร้างการเติบโตสำคัญในอนาคตเลย ท่ามกลางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะชะลอตัวลงอีกในครึ่งปีหลัง แล้วก็ปี 2569 ด้วยค่ะ
สรุปแล้วภาพรวมของกรุงไทยในไตรมาส 2 ปี 68 ก็คือเหมือนกำลังประคองตัวท่ามกลางเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะครับกำไรอาจจะลดลงจากแรงกดดันด้านดอกเบี้ย แต่ก็ยังมีรายได้อื่น ๆ เข้ามาช่วยพยุงไว้ได้ คุณภาพสินทรัพย์ก็ยังบริหารจัดการได้ดี เงินกองทุนแข็งแกร่ง แล้วก็กำลังวางเดิมพันสำหรับอนาคตด้วย Virtual Bank
ครับผม ประเด็นที่น่าติดตามหรือน่าขบคิดต่อก็คือว่า ในเมื่อเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มจะเจอความท้าทายมากขึ้นอีกนะครับ ในช่วงที่เหลือของปี 68 แล้วก็ในปี 69 ที่คาดกันว่าอาจจะโตต่ำกว่า 2%ด้วยซ้ำคำถามคือ แล้วกลไกของ Virtual Bank ที่กรุงไทยเพิ่งได้ license มาเนี่ย จะสามารถเข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการปรับตัวช่วยเหลือลูกค้า แล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ภายใต้สภาวะที่ยากลำบากแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ